ជំរាបសួរពុកម៉ែដែលគាត់លេងក្នុងបណ្ដាញសង្គម TikTok ហ្នឹងហើយឥឡូវជួយមើលតិចមើលនេះវត្ថុពិតពិតចាវត្ថុពិតវត្ថុបុរាណពិតពិត copy ហ្នឹងហើយអូខ្ញុំសរសើរហ្មងទះដៃឲ្យក្រសួងវប្បធម៌ខ្មែរដែលគាត់ថាគេអត់បានចម្លងអូយកូប៉ុនម៉េះហើយមើលមិនឃើញថាគេអត់ចម្លងហ៎និយាយមែនយកភ្នែកទៅមើលយកប្រហោងច្រមុះទៅមើលនេះមើលមើលនេះដូចគ្នាហ្មងណាដូចហ្មងអាមកជុំងុំទំហំដីចង់ធំជាងរបស់ខ្មែរទៀតអើយយកឲ្យទៅមើលដីផ្ទះហ្មងនៅអ៊ំអើយមីងអើយណាអត់យល់ខុសអីគេខុសមកពីគេធ្វើធំជាងហើយមិនអត់យល់ជួយប្រាប់ផងហ្នឹងជួយប្រាប់ផងខ្ញុំអត់ដឹងអត់ដឹងហ្មងអត់យល់ទះដៃឲ្យក្រសួង
สาวเขมรเดือดในติ๊กต็อก ด่าคนไทยว่าก๊อปปี้นครวัด สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจังใด สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ประเด็นสาวกัมพูชาออกมาเดือดในติ๊กต็อกนะครับ ออกมาพูดโมโหไม่พอใจนะครับ เบื้องต้นต้องขอขอบคุณมุมมองเพื่อนบ้านที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่ให้พี่น้องคนไทยได้ทราบกันนะครับ สาวกัมพูชาคนนี้เดือดมากนะครับ บอกว่าไทยเนี่ยก๊อปปี้นครวัดของกัมพูชา ไร้ยางอายนั่นนี่นะครับ แกแบบโมโหมากนะฮะ เธอโมโหเดือดมากๆ นะครับ แต่ภาษาที่แกใช้นะครับ ไม่รู้พูดอะไรละนะครับ ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าถูกใจคนกัมพูชานะครับ เธอก็ใส่แบบปั๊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 บ คือภาษาคนป่าคนเขาของแกนี่แหละนะครับ เอาแบบเต็มที่เลยนะ เอเนจีมาเต็มนะครับ จัดไป กัมพูชานะครับ บรรดาคนป่านี่ก็เฮกันมากดแชร์กดไลค์ คอมเมนต์ก็มา ใช่ ใช่ สยามนี่ก๊อปปี้นครวัด เห็นกัมพูชามีอะไรก็อยากมีนะครับ ว่ากันไปในสังคมสื่อของกัมพูชานะครับ แต่หารู้ไม่นะว่าคือนครวัดเนี่ย นะครับ ทุกคนก็ทราบเนาะ และเขมรก็คงจะลืมแล้วมั้งว่าเคยเป็นเมืองขึ้นสยามมานี่ 400 กว่าปีนะครับ แล้วอีกอย่างเนี่ยคือเขมรเนี่ยก็น่าจะลืมไปแล้วว่าเขมรไม่ได้เป็นคนสร้างนครวัดด้วยซ้ำนะครับ เป็นสมัยขอมสมัยก่อนนะครับ เขมรนี่ก็คือเป็นแรงงานเป็นทาสนะครับ เขมรเนี่ยถ้าเรียกเขมรเนี่ยกัมพูชาจะไม่พอใจมากเลยนะ เรียกเขมรเนี่ยไม่เอาเลยนะ เพราะว่าถ้าเรียกคำว่าเขมรเนี่ยเราจะนึกถึงคนที่เป็นทาส เป็นขี้ข้านะครับ รับใช้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ในสายตาความคิดนะคือเราเขมรก็เลยแบบแอนตี้นะ คนไทยเรียกเขมรไม่ได้นะครับ ประเด็นมันคืออย่างเงี้ย ที่ออกมาพูดเนี่ยคือน่าจะเป็นก่อนหน้านั้นนะ ก่อนหน้านั้นที่มีนักศึกษากัมพูชานี่แหละนะครับ ที่ไปที่ฝรั่งเศสนะครับ ไปหอพิพิธภัณฑ์หรือว่ามิวเซียมนะครับ แล้วก็ไปเจอวัตถุโบราณนะครับ ในมิวเซียมของฝรั่งเศส แล้วก็มีเขียนนะครับคำว่าสยาม หรือว่าเสียมนี่แหละนะครับ หรือสยาม แล้วก็ตอนนี้ก็มีข่าวนะฮะ ล่าสุดนี่ก็มีข่าวว่าโกลเด้นนะครับ มีข่าวว่านำส่งกลับมาประเทศไทยนะครับ เขมรก็เริ่มออกมาสร้างกระแสนะครับ สร้างกระแสเพื่อให้คนกัมพูชานี่นะครับมีสตินะครับ ปลุกความเป็นชาตินิยมนะฮะ ว่าของวัตถุเก่าแก่ของเขมรเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านนี่ก็ต้องส่งคืน หรือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของเขมรเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่สมควรที่จะมาก๊อปปี้นั่นนี่นะครับ อันนี้คือเพื่อเตือนสติ แล้วเขมรไม่ไปดูที่ 12 ปันนาเหรอนะครับ 12 ปันนานี่คือศูนย์รวมนะ ศูนย์รวมวัฒนธรรมในอาเซียนนะครับ เอเชียตะวันออกเนี่ยนะครับ เฉียงใต้นี่แหละนะครับ คือเยอะทุกอย่าง เขมรไม่กล้าแตะนะ ไม่กล้าแตะ ไม่กล้าไปพูดนะ คือเก่งกับไทยนะครับ เก่งกับไทย พอหลุดออกจากการที่เคยเป็นทาสแล้วก็คือเก่งไง เก่ง แต่เก่งอยู่ในประเทศตัวเองนะครับ แต่เขมรทุกตัวนะครับที่ปากดีปากเก่งเนี่ย คือพอพูดอยู่ในประเทศไทยปุ๊บแล้วก็หายตัวไปเลยนะ หายเข้าป่าทุกทีเลยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ ไปผุดไปเกิดทันทีเลย ไม่เจอสักคนนะครับ ทีนี้คือคนเขมรเนี่ยก็อาจจะมีการแบบวิจารณ์ในเชิงบอกว่าไล่มาวัฒนธรรมไหนนะครับ วัดพระแก้วเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมเขมร เพราะว่าอ้างว่าวัดในเขมรก็มีวัดเหมือนวัดพระแก้ว ก็ออกมาโจมตีนะฮะ ในสื่อเขมร อันนี้ผมเตือน FC ทุกท่านนะครับ ผมแจ้ง FC ทุกท่านเลยนะครับว่า ไม่ใช่ว่าคนไทยเราเนี่ย คือไปโจมตีเขมรก่อนตามเพจตามสื่อสังคมออนไลน์หรือ Facebook อะไรก็แล้วแต่นะ คือเบื้องต้นแล้วเนี่ยคือเขมรเขามีเพจสำหรับโจมตีไทยอยู่แล้ว ถ้าเราไม่พูดถึงเขาเลยก็ไม่ได้ นะครับ ถ้าเราไม่วิจารณ์เขาเลยก็ไม่ได้ ประเด็นคือเขาพยายามนี่ตั้งสร้างเพจขึ้นมาเนี่ย แล้วอีกอย่างนะประเภทเพจที่ไม่มีตัวตนเนี่ย นะครับ ไม่มีตัวตนแล้วก็ไม่โผล่หน้าโผล่ตาเนี่ยคือเพจพวกนี้ นะครับ บางทีเนี่ยอย่าไปตอบโต้มาก ตอบโต้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะคนมันไม่มีความจริงใจไง นะครับ ถ้าเขาเรียกว่าคน ถ้าคนเราถ้ามันกล้าเนาะใช่ไหมมันต้องเปิดหน้าเปิดตาสิเขมรต้องออกมาพูดเลยนะครับ โผล่มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือเวลา FC ส่งข้อมูลมาเกี่ยวกับเขมรนี่เขมรนั่นนั่นนี่นะจาบจ้วงนั่นนี่นะ ผมไม่สามารถที่จะไปบังคับเขมรได้ เพราะตั้งแต่ที่ผมยังไม่เคยออกมาเขมรก็จาบจ้วงอยู่แล้ว เขมรก็เอาภาพนั่นนี่ไปตัดต่ออยู่แล้วนะครับ เพราะเขาไม่ชอบคนไทย นะครับ เพราะเขาเกลียดคนไทย มันเป็นแบบนี้มานานแล้ว เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คนไทยเรานี่แหละว่าเราสามัคคีกันเราแอนตี้เขมรแบบไหน เราวิจารณ์เขมรแบบไหนนะครับ เขาไม่เคยยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ แม้กระทั่งเอาง่ายๆคือ3จังหวัดในอีสานใต้เนี่ย เขายังไม่เคยยอมรับว่าเป็นไทยเลย เขาก็เป็นของเขาอยู่วันอย่างค่ำคุณเห็นไหมครับ พอเขาจัดพิธีเดินขึ้นเขาพนมรุ้งที่บุรีรัมย์นักวิชาการเขมรนี่ก็โหดิ้นตายแล้วนะครับ ออกมาวิจารณ์ออกมาโพสต์เลยนะฮะ ก๊อปปี้ชุดเขมรล้วนๆนะครับ พอนางอับสราที่สุรินทร์นะครับเขาจัดกันแบบสวยงามนะครับ เอาดาราหน้าตาดีของประเทศไทยไปแต่ง สวยกว่ากัมพูชานะครับเขมรก็ไม่พอใจนะฮะออกมาอีก TikTok นะครับ เป็นของปลอม ชอบเลียนแบบกัมพูชา ชาวโลกอย่าไปเชื่อนะ ถ้าอยากดูของจริงต้องนู่น นครวัดก็มี นครธมก็มีนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงนี้ TikTok เขมรเนี่ยคือโจมตีไทยนะ วิจารณ์ไทยโจมตีไทยล้วนๆ เพราะฉะนั้นคือคนไทยแล้วไม่ใช่ว่าเราจะไปเหยียดหรือเราจะไปด่าเพื่อนบ้านนะ เขามาโจมตีเรา เขามาวิจารณ์ประเทศเราก่อนเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือเรามองข้ามไม่ได้ นะครับ มันจะเป็นเหมือนชุดประจำชาติ แรกๆก็ เขมรจัดชุดแต่งงานนั่นนี่วัยรุ่นหนุ่มสาวเขมรแต่งชุดไทย ติดละครไทยนั่นนี่ก็เอาไปเป็นข่าวจนเป็นแบบว่า เป็นสื่อในกัมพูชาจนนำเสนอเฮ้ยคุณเห็นไหมครับ การแต่งงานที่กัมพูชา วัยรุ่นกัมพูชาแต่งงานจ้างนักเมคอัพไทยนั่นนี่ไปแต่งชุดไทยสวยงาม จนมีกระทรวงวัฒนธรรมของกัมพูชาออกมาเตือนว่านี่มันเป็นชุดไทยนั่นนี่นี่ หลังๆมานี้เขาไม่ได้สนแล้ว คุณเห็นไหมครับเขาไม่ได้เตือนกันเองนะ ไม่ได้เตือนสติกันเองนะ คือเป็นชุดเขาไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นมาก็ไล่แปะธงชาติเลย ทุกอย่างเขมรก็คือจะเป็นในลักษณะนี้ เขาเรียกว่าเสล่ออยากมีตัวตน อยากมีตัวตนเป็นของตัวเอง อยากให้ชาวโลกรู้ไงนะครับ เวลาไปต่างประเทศก็ต้องถือธงไปเป็นธรรมดา ถ้าจะไปมาพูดเอาเอกลักษณ์วัฒนธรรมเอานั่นเอานี่ไปโชว์ โดยที่ไม่แปะธงชาติ เดี๋ยวเขาก็จะไปทักว่าไทยแลนด์อีกนะครับ ไม่ได้ ก็ต้องแปะธงชาตินะว่า Cambodia Cambodia นะครับ เหมือนคนที่มีปมด้อยอะไม่มีตัวตนนะครับ สร้างตัวตนอ้างนครวัดอยู่วันยังค่ำนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ជំរាបសួរពុកម៉ែដែលគាត់លេងក្នុងបណ្ដាញសង្គម TikTok ហ្នឹងហើយឥឡូវជួយមើលតិចមើលនេះវត្ថុពិតពិតចាវត្ថុពិតវត្ថុបុរាណពិតពិត copy ហ្នឹងហើយអូខ្ញុំសរសើរហ្មងផ្ទះដៃឲ្យក្រសួងវប្បធម៌ខ្មែរដែលគាត់ថាគេអត់បានចម្លងអូយកូប៉ុនម៉េះហើយមើលមិនឃើញថាគេអត់ចម្លងហ៎និយាយមែនយកភ្នែកទៅមើលយកប្រហោងច្រមុះទៅមើលនេះមើលមើលនេះដូចគ្នាហ្មងណាដូចហ្មងអាមកជុំងុំទំហំដីចង់ធំជាងរបស់ខ្មែរទៀតអើយយកឲ្យទៅមើលដីផ្ទះហ្មងនៅអ៊ំអើយមីងអើយណាអត់យល់ខុសអីគេខុសមកពីគេធ្វើធំជាងហើយមិនអត់យល់ជួយប្រាប់ផងហ្នឹងជួយប្រាប់ផងខ្ញុំអត់ដឹងអត់ដឹងហ្មងអត់យល់ផ្ទះដៃឲ្យក្រសួង។